โอ้ <laughs> ตอนนายแล้วหมูอ้วน เสียหน้าเสียตาเบิด อุตส่าห์วางตัวดีมาตั้งนานมาเอี่ยมใส่หัวกันหาตบมือต่างประเทศอันนี้ ศูนย์พี่น้อง หากินยากหลายก็ได้ เพราะมาอยู่ประเทศไทย พออยากกินยังเขาก็กินพี่น้อง ของบ้านถ้าบ่อึดอันนี้อยู่แล้วกินหมูเจ้าบาบ่ มีความสุขพี่น้องคนละแบบกัน บ่คือกันเด้อ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
น้องหมูอ้วนสวัสดีครับ
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียได้ ตำบักทั่วพี่น้องตำบักทั่วใส่บักเอิกแล้วก็ ปลานิลเผาเกลือเนาะตัวใหญ่ๆ ผักกับซิมี่ผักกาดผักกาดทั้งพวกพี่น้องแล้วก็ซิมีบักเขือมีบักแข้ง หรือว่ามะเขือพวงนั่นเองพี่น้องมะเขือพวง พี่น้องก็จะไปกินข้ามแรงแล้วกันฝากพี่ๆน้องๆเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียโดยการ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผู้ใหญ่บ้านรัสเซียด้วยนะครับ แล้วก็อะไรนะกระดิ่งกิ๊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 ง
ฝากทั้งสองช่องทางเด้อพี่น้องเด้อทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับซื้อเดียวกันครับผู้ใหญ่บ้านรัสเซียขอบพระคุณหลายๆครับ <laughs> กลมโดนแต่ เอาพี่น้องมากินข้าวแรงด้วยกันเลยครับ โอ้โหตับปลาทัวพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ เป็นซาใจ อ้วนกินปลา ดีๆ ก้างมา
อ๋อพริก
เมื่อไหร่ก็เฮ็ดบาปแต่หมูอ้วน แกะปลาฮะ เนื้อปลาเน้นพี่น้อง จริงเขากินเกล็ดมันด้วยไหมอ่ะ
กินไหมไม่รู้ แต่หมูอ้วนไม่กิน
เพราะว่าเกล็ดมันกินแซ่บเนี่ย เกล็ดมันเข้มๆดี กินเบิร์ดเราก็ได้ <laughs> หิว
ปลาแล้วก็ถั่ว
พริกค่ะ พริกเยอะจังอ่ะม้วน แซ่บแซ่บ
อืมเนี่ย
ยุ่งกันนะ อยู่ต่างประเทศอันนี้ ศูนย์พี่น้อง หากินยากหลายก็ได้ เพราะมาอยู่ประเทศไทย ข้อยอยากกินหยังข้อยก็กินพี่น้อง ของบ้านเฮาบ่อึดอันแนวอยู่แนวกินอะหมู่เจ้าว่าบ่ มีความสุขพี่น้องคนละแบบกัน บ่คือกันเด้อ
อืมเค็ม หนังปลาเค็ม
ของปลาเค็มอยากกินดิ อร่อยดี ตำถั่วแซ่บๆ ส่งท้องไหมนะ จ้ะ ช่วงท้องมันสิมันๆข้อยละมักกะว่า เจ้ามาคือข่อยบ่
บอก
เป็นหยัง ถามอันเอฟซี
เอาเหรอ
ว่าเป็นถามเมื่ออ้วนสลอ กินไหม
บอก
กลาง สั่งให้ก้างกินไม่ยอมกิน ยิงเลย
เราฉลาด
โอ้แซ่บแซ่บ
นี่ไงตักอันนี้ นี่แถวเนี้ย
มะเอิก
อืม
หรือว่ามะอึกพี่น้อง บ้าเสียงรถไหม
นั่งหน้าบ้านคงจะเสียงดีเนาะ
จะมีโอกาสสิพา พี่น้องไป กินข้างนอกนะพี่น้องนะ บางที่เขาเห็นธุระนะ ทำธุระไม่เสร็จก็ได้มากินอัน ทำคลิปในบ้านพี่น้อง เมื่อใดอันบ่มีธุระ ก็ได้อัน ไปกินข้างนอก ไปกินบรรยากาศข้างนอกพี่น้อง หมูอ้วน
ใครอยากให้ไปไหน FC อยากให้ไปไหนไหม ถ้ามีโอกาสจะพาไป
หมูอ้วนถามว่า อยากให้พาไปไหนไหม สิพาพี่น้องไปผู้ใด อยากให้พาไปใส่คอมเมนต์มาเด้อ อยู่ในระยองกระจันนะพี่น้อง <laughs> ไปไกลไม่ไหวเลยพี่น้อง มีเงิน <laughs> ว่าขนาดกันเลย
ง่าย
คนละครึ่ง
No I like fish.
กินปลาเล่นจี
อ่ะกัน
ตรงกลางกลางเยอะ อะไร เอาตะไคร้ออกก่อนคุณผู้ชม เขาเผาตะไคร้ได้พี่น้องหอม แซ่บๆพี่น้อง เมนู ป่า
เผ็ด
งวดที่แล้วผู้ใหญ่บ้านหนึ่ง ปลานิ่นตัวใหญ่ๆ เป็นหนาว่าสิลอกหนึ่งปลา ปลาสวายนึ่งได้ไหม
พอสวายนึ่งได้ไหม นึ่งได้อยู่นะ
เราจะมึงนึ่งปลากระพงดิ
แต่ ปลากระพงสิ ปลากระพงสิ หมูอ้วนชอบ
ปลากระพง เหรอ
ปลาสวายหมูอ้วนไม่ค่อยกิน
แล้วเมื่อหนาวพยาบาลสิบา พาพี่น้อง นึ่งปลากระพง ผมว่าชอบกิน หางมันไอ้ เผาไม่เกรียมเลยไม่กินไม่กรอบ ตำบักถั่วกับแซ่บๆ
ขุด
โอ้ยหัวละออก ข้างมันเสียดายนะ
อ่ะ ครับ
เออ กลางสิ
ชอบเลยก้างเยอะ
มา ชอบปลาอะไร พี่ดอกหวาน
แล้วปลาท่องโก
ปลาท้อง ปลาท้องโกไม่มีก้างฮะ โอ้ ก้างมาหัวมันก็ไม่เพียง กิน
อืม
ไหนบอกจะพาไปวัดนั่นอีก
วัดไหน
ที่เราไปแล้วเรา ขอพรได้อะ อะไร
วัดอะไร
ล่าสุดเนี่ย
วัดแคมหนูเหรอ
อืม
FC อยากไปไหม ไปพรุ่งนี้ไหมล่ะ
คนเยอะ
ดูวันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
ปกติ วันเสาร์อาทิตย์ได้เผื่อเจอหมึกช็อปได้ไง
มาแล้วนะ
อืม ก็ไหวแล้วนะแค่อิ่ม
เห็นแล้วอ่ะ กินไปยุ่งกับการไปพี่น้อง
ผู้ใหญ่บ้านสู้ๆ
แซ่บกับแซ่บ ยุ่งด้านมากัด
อ่ำ
แซ่บ มะเขือ หน้าบ้านนะ
ไง
เนี่ย
ใช่แล้ว เออ น่าจะใช่อะ
ขออนุญาตเลี่ยม กล้างเยอะ แม่มา แม่สิ สงสัยแม่หิวข้าว <laughs> หาข้าวกิน ชวนกินกับกินน้ำ
ยังไม่มีการกินได้อยู่
กินเลยตรงนั้นไม่มีข้าวหัวก็กินหน่อย
หมดตั้ง
ก็กินหน่อย อ๋อ
ต้องกินไปเยอะ
ดูข้างหลังกันนะ
เรา อะไร
พรุ่งนี้เช้า
ถูกเลย เขาทำพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าเปล่าวะ
พรุ่งนี้เช้าให้ไปถามย่ามได้เหรอ
จุ่มน้ำส้มตำนัวๆพี่น้อง น้ำส้มตำใส่น้ำตำบักถั่ว ปีออกกัน <laughs> พริกหลายโพด กินยังไง กินไหม
กินไม่ไหวแล้วอ่ะ
กินมา
ปลาตัวใหญ่ หมูอ้วนก็อ้วนสมชื่อเด้อว่ากินอะไรก็กระไหลเนี่ย
จานอ้วนจ้ะ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะผู้ใหญ่บ้าน
นึกว่ายันอ้วน
กลัวผู้ใหญ่บ้านกินมาอิ่ม
โอ้เป็นอยู่
เป็นห่วงสุขภาพ
ยันอันไขมันเส้นเลือดอุดตันปะ ไขมันอุดตันโอ้ไขมันอุดตันในเส้นเลือดปะ อ้วนคือกันพี่น้อง กินนะพี่น้อง กินไม่ต้องอ้วนบ่กินมันสิอ้วนเตี๋ยว แม่นบ่มาเจ้าว่า เบิดแล้วพี่น้อง พี่น้อง ตำบักถั่วปลา ปลานิลเผาเกลือแซ่บแซ่บ อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ แต่นายแล้วหมูอ้วน เสียหน้าเสียตาเบิด อุตส่าห์วางตัวดีมาตั้งนานมาเอี่ยมใส่หัวกันหาตบมือ <laughs> เอาไปน้อง ตำบักถั่วมันก็เป็นผักอยู่แล้วเนาะครับก็เลยอ่านบ่ได้เน้นผักหลายปานใด เป็นมะเขือกินนิดๆหน่อยๆแล้วก็ปลาเผาตัวบักใหญ่พี่น้องแซ่บแซ่บ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย ก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมีเงินทองใส่หลายๆนะครับเด้อและที่สำคัญอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียด้วยนะครับ
ทางช่องทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย